ครับสวัสดีครับวันนี้พามาดู Ford Ranger นะครับ ปี สองพันเจ็ด นะครับ ตัวนี้แคปเปิดได้นะครับ รถมือเดียว สีเดิมโรงงานนะครับ บางๆเลยไม่มีชนเลยนะครับ จะมีขูดขีดนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะครับ ใช้มือเดียวนะครับ ใช้ถนอมมากเลยเป็นรถอาจารย์นะครับ แล้วก็จะมี Honda Jazz อีกคันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ ดู Ford ก่อนนะครับ พอดีมาดูข้างทาง รถมันเยอะนิดหนึ่งนะครับ ไม้นะครับ ไม้แสนหกนะครับ ไม้แท้แสนหกนะครับ ภายในนะครับ เบาะเดิมไม่มีขาดนะครับ จกมือหมุนนะครับ แคปเปิดได้นะครับ ครับ เบาะแคปไม่มีขาดนะครับ แผงประตูแคปสวยนะครับ น็อตนะครับ ไม่มีขยับนะครับ ไม่เคยถอดทำสีครับถุงพลาสติกยังติดอยู่เลยนะครับ แผงประตู แผงประตูนะครับ เดิมไม่มีแตกไม่หักนะครับ น็อตไม่มีขยับ ส่วนตัวเนี่ยเสา เอ นะครับ เดิมๆนะครับ ไม่เคยแกะแกะแน่นมากนะครับ ไม่แกะดีกว่า แต่ว่าเดิมนะครับ ไม่มีชนอ่ะภายในนะครับ สวยมากนะครับ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับเอามาดูเครื่องนะครับ เครื่องเสียงใช้ได้นะครับ เครื่องนิ่มๆนะครับ เครื่องสวยนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ ผมยังไม่ได้ล้างนะครับน็อตไม่เคยแกะนะครับ แก้มไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยแกะทำสีไม่เคยชนนะครับ น็อตแก้ม น็อตฝากระโปรงนะครับ เดิมนะครับ ไม่เคยแกะ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ไม่มีชนนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ แผงกันความร้อนยังอยู่นะครับ เครื่องนะครับ เครื่องดีเลยนะครับ ไม่มีไอ ไม่มีไอไม่มีพ่นนะครับ เสียงเครื่องอาจจะเข้าในโทรศัพท์เหมือนจะดังนิดหนึ่งแต่ว่า จริงๆเงียบนะครับ รถสวยมาก นะครับ เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับสวย นะครับ บุ๊กอยู่ครบนะครับ นะครับ เดิมๆนะครับ รถสวยมากนะครับ อันนี้บอกเลยว่าได้ไปคุ้มนะครับ อ่าข้างหลังนะครับสวยๆเลยนะครับ อาจจะมีรอยขนแมวเล็กๆน้อยๆนะครับ ไฟท้ายยังเป็นของแท้ของเดิมอยู่นะครับ เดิมหมดนะครับไม่มีถอดนะครับ เดิมนะครับไม่มีถอดนะครับ ภาษีไม่ขาดเอกสารพร้อมโอนครับรถมือเดียวซื้อสดมานะครับ อ่าหน้าสิบแปดเนี่ยเรียกว่าว่างเปล่าเลยนะครับซื้อสดจดทะเบียนเป็นชื่ออาจารย์เลยนะครับ ไม่ผ่านไฟแนนซ์นะครับผม อ่ายังไงก็ฝากติดตามเพจรถมือสองบุรีรัมย์ด้วยนะครับ ยางดีนะครับ นะครับล้อแม็กสวย นะครับ ภาษีพฤศจิ หกสี่นะครับ เครื่องเดินนิ่มๆนะครับ ไฟหน้าใสๆนะครับกันชนหน้า พร้อมนะครับกันชนหน้ากันชนหลังพร้อมนะครับ ไฟหน้าแท้ ไม่เหลืองเลยนะครับจอดในร่มอย่างเดียวนะครับ อ่า เดี๋ยวขอจบการรีวิวรถ Ford Ranger ปี สองพันเจ็ด นะครับเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามเพจรถมือสองบุรีรัมย์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ